คำเตือน คลิปนี้มีการผสมเสียงปริศนา อาจส่งผลต่อระบบประสาท และ reboot สมองจนถึงขั้นสูญเสียความเป็นคน จงระวังและมีสติในระหว่างรับชม โลกมีเบอร์โทรศัพท์มือถือ หกพัน ล้านเบอร์ จากคนทั่วโลกกว่า เจ็ดพัน ล้านคน นั่นหมายความว่าคนเกือบทั้งโลกใช้มือถืออย่างขาดไม่ได้
Hi, Dad.
Hey, buddy.
ต่อจากนี้มันกำลังกลายเป็นวิกฤตสยอง ปั่นประสาทคนให้คลั่ง พร้อมส่งสัญญาณทวีคูณ เกินมนุษย์คาดคิด Cell โทรศัพท์ซอมบี้
It's terrorists, right? It's gotta be terrorists.
Don't use your cell phone.
Connect คลื่นสยอง เชื่อมทั้งโลกให้เป็นนรกบนดิน The Pulse คลื่นความถี่ลึกลับ ปล่อยผ่านเครือข่ายมือถือแบบไม่มีสาเหตุ เจาะผ่านคลื่นสมอง สั่งการเข้าควบคุมผู้ใช้มือถือ ใครที่โดนจะมีอาการคล้ายไฟฟ้าช็อต และถูก reboot สมองจนกระอักเลือด Phoner คนที่โดนโจมตีจากคลื่น Pulse กลายเป็นซอมบี้เต็มร่าง เชื่อมต่อถึงกันทั้งฝูงด้วยคลื่นสมอง หากได้ยินใครเรียกชื่อคุณ อย่าเผลอเดินเข้าไปหา เพราะนั่นเป็นแผนแทรกร่าง เอาคุณเป็นพวกมัน
You okay?
ทุกด่านคนคลั่ง จงลุยไปพร้อมสามชีวิตที่เหลือ อย่างไม่มีทางเลือก เครริดเดล รับบทโดย จอห์น คูแซ็ค ศิลปินใจเด็ดที่ต้องฝ่าวิกฤตไปหาภรรยาและลูกชายครั้งสุดท้าย
You okay?
ทอม แม็คคอร์ด รับบทโดย ซามูเอล แจ็กสัน เจ้าหน้าที่รถไฟใต้ดินขาลุย พร้อมทิ้งทั้งชีวิตเพื่อช่วยโลก และอลิส แม็กซ์เวลล์ รับบทโดย Isabelle Fuhrman สาวน้อยเพียงคนเดียวที่เหลือรอดจากคลื่นนรกครั้งนี้
Withhold your mercy from us, Lord.
ทั้งสามต้องเอาตัวให้รอดจากฝูงคนคลั่งเพื่อกำจัดต้นเหตุหายนะ ก่อนคลื่นร้ายจะพาทั้งโลกสู่นรก จากผลงานนิยายสู่ภาพยนตร์ฮิตติดตาโลกอย่าง Carrie The Mist และ หนึ่งสี่ศูนย์แปด ของราชาระทึกขวัญ สตีเฟน คิง ครั้งนี้กับการลงมือเขียนบทภาพยนตร์ด้วยตัวเอง พร้อมแล้วที่จะ connect ทั้งโลกต่อติดประสบการณ์มือถือสยองที่ขึ้นชื่อว่าน่ากลัวที่สุด อันดับหนึ่งบนจอภาพยนตร์ Cell โทรศัพท์ซอมบี้ เจ็ด กรกฎาคมนี้ ปิดสัญญาณมือถือให้ดีก่อนเข้าโรงภาพยนตร์